สามเทคนิคแก้เวลาหมดพลังทำไงนะครับ ที่อาจารย์ได้รับจากเพจจริตครูตุ้ยนะครับ ก็คือวันนี้อาจารย์มีเทคนิค แก้เวลาหมดพลังนะครับ จากเพจจริตครูตุ้ยมาดังนี้ครับ ก็คือข้อหนึ่งนะครับ เราต้องมองต้องมองหาคำขอบคุณจากเหตุการณ์นั้นนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เราไม่ว่าเหตุการณ์นั้นเป็นยังไงนะครับ เราหาแง่บวกของมันแล้วก็ขอบคุณมันครับ ก็ข้อหนึ่งก็ประมาณนี้นะครับ มาที่ข้อสองบ้างนะครับ ก็คือเราต้องชาร์จ แบตให้ตัวเอง หาแรงบันดาลใจจากคนสำเร็จและคนที่คิดบวกนะครับ ข้อสามนะครับก็คือ เราต้อง มองเป้าหมายที่สำเร็จของตัวเองนะครับ แล้วก็ห้ามดูถูกเป้าหมายของตัวเองว่าเป็นไปได้ยาก และที่สำคัญนะครับ เห็นคุณค่าตัวเองและรักตัวเองให้มากๆนะครับ ก็สามเทคนิคก็ประมาณนี้นะครับ ก็ลองปรับมาใช้ดูนะครับ โอเค และถ้าใครนะครับสนที่สนใจนะครับ ดูดวงกับอาจารย์แบบ มีค่าครูนะครับ แบบมีคุณภาพติดต่อก็ติดต่อได้ครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ครับ ห้า ห้า หนึ่ง ครับ สี่ เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง สี่ เก้า เก้า หนึ่ง นะครับ หรือที่เฟซอาจารย์ครับ อาจารย์จีรพัฒกร หรือที่เพจอาจารย์ครับ อาจารย์จีรพัฒกรหมอดูมิทิฟนี่นะครับ อาจารย์จะมีดูแบบจัดเต็มชั่วโมงละ หนึ่งพัน บาท กับรายแบบรายคำถามคำถามละ หนึ่งร้อย บาท นะครับสำหรับโปรโมชั่นพิเศษครับสำหรับคนที่เป็นแฟนตัวยงประจำเพจอาจารย์นะครับ ก็ จากดูแบบจัดเต็มชั่วโมง หนึ่งพัน บาท กับเหลือจัดเต็มชั่วโมงละ ห้าร้อย บาท กับแบบรายคำถามครับคำถามละ หนึ่งร้อย บาท แถมดูฟรีอีกหนึ่งคำถาม อาจารย์จะดูดูประมาณสองวิชาครับ คือวิชาคัมภีร์มหาเสเลขกับวิชาไพ่พรหมยานนะครับ ใครสนใจก็ <laughs> ติดต่อได้ครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ครับ ห้า ห้า หนึ่ง สี่ เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง สี่ เก้า เก้า หนึ่ง ครับ หรือที่เฟซครับอาจารย์จีรพัฒน์กรนะครับ หรือที่เพจอาจารย์ครับอาจารย์จีรพัฒน์กรหมอดูมิติมินี่นะครับ ก็อาจารย์ก็ที่ ที่พูดมาที่ก็ขออนุญาตจบลงแค่นี้นะครับ ด้วยรักครับ อาจารย์จีรพัฒน์จีรกรหมอดูมิติฟนี่ สวัสดีครับ